สาวแทบเป็นลมนานๆกลับบ้านทีเจอเพื่อนบ้านทำต่อหน้าต่อตา เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังได้มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งโพสต์คลิปกลับมาบ้านหลังจากที่ไม่ได้กลับมานานซึ่งพอเห็นกำแพงบ้านตัวเองเท่านั้นแต่มาเจอเพื่อนบ้านก่อผนังต่อขึ้นจากกำแพงบ้านโดยไม่มีการมาขออนุญาตหรือพูดคุยอะไรกันเลย โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าทำให้เจ้าของบ้านต้องออกมาโพสต์แชร์คลิปพร้อมบอกว่านานๆกลับบ้านทีเจอแจ็คพอตเพื่อนบ้านไม่ใช่ safe zone เอาไงดีคะกำแพงบ้านเราเป็นผนังบ้านเขา จากคลิปนี้ก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายงงกับเหล่าผู้ใจบุญทั้งหลายมากมองในแง่ดีเขามาช่วยต่อกำแพงเราให้สูงขึ้น มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นครับ ความคิดเห็นชาวโซเชียล ขอบคุณ เอ เอ็น เอ อาร์ ยู เอ็ม โอ แอล ร่วมแสดงความคิดเห็นกับสิ่งนี้